รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
โอ้ย นี่อะไรอะแมงสี
อาจจะถ่าย TikTok อยู่อ่ะ
มันใช้เวลาสนุกไหมตอนนี้แทนที่จะมาช่วยฉันเช็คของเช็คสินค้าเนี่ยมาช่วยกันทำงานก่อนสิ
ก็ฉันติดประกาศรับสมัครให้คุณมาช่วยเธอแล้วไงทำไมต้องมาวุ่นวายเนี่ยฉันจะถ่าย TikTok
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมไปช่วยคุณหลานหลวงทำงานต่อนะครับ
หยุด
เอ้าทำไมล่ะ
ต้องยุ่งเลยนะ ถ้าว่าคุณไปเนี่ยถ้าว่าเธอไปอะ ถ้าว่าลุงไปอะ
เอาสักอย่างเอาสักอย่าง
ถ้าหากว่าลุงไปแล้วใครจะถือถ่าย TikTok ให้ฉัน
อ้าว
เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ
ไหนเอามาดูก่อนเมื่อกี้ถ่ายดีมากเลยอะ ว่าเอ๊ะ อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมถ่ายเป็นแบบนี้ไหนเวลาถ่ายทำยังไงเมื่อกี้ ทำยังไง ว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะ ถึงว่าละของฉันสั่นหมดเลยอะถ่ายไม่ดีเลยอะ
ก็ง่าย
ไปไหนก็ไปเลยนี่
หาคนไหนถ่ายก็เอาไปเรื่องมาถ่าย
ไปเลยลุงไปเช็คของเลยเขามา
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
ส่งกี่ลังแล้ววันนี้ ไวๆขายดีเนี่ย
ครับครับผม
เซ็งมากเลยอะ
ดีทุกวัน
ถ่ายได้เป็น
สวัสดีครับพี่ พี่สวัสดีครับ
หวัดดี
ผมมาสมัครงานครับพี่
ฮะ
มาสมัครงานครับ
มาสมัครงาน
ครับ
เหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาทำอะไรนะ
สมัครงานครับ
ครับ
สมัครงาน
ครับพี่
แต่งตัวอย่างเงี้ย
ทำไมพี่
ทำไมไม่ติดกระดุมอ่ะ
โอ้ยผมยังไม่ติดจะมาให้ผมติดกระดุมบ้าปะเนี่ย ให้ผมติดกระดุมผมติดหมอนทองดีกว่าอร่อยกว่าด้วย
ไม่ใช่ทุเรียน
เฮ้ยพี่รีบๆสัมภาษณ์เถอะอะไร
สัมภาษณ์อะไรแล้วกระดุมเสื้อเนี่ยติดก่อนสิอย่าโอ้โห
โอ้ยก็ติดไปสัมภาษณ์ไปก็ได้รีบๆหน่อยผมมีนัดดูตัว
อ๋อดูตัวผู้หญิงเหรอ
ฝ่ายคุมประพฤติอ่ะเขานัดดูตัวผมที่นี่
ว้ายว้ายตายแล้วแสดงว่าเป็นคนน่ากลัวหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ประวัติไม่ดีแน่เลยอ่ะ
โอ้ประวัติผมดีครับผมนี่เคยรับราชการตำรวจมาครับ
ใช่ปะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ตำรวจอะไรอ่ะ
ยศอะไร
ยศไหนผมก็รับครับ
หมายถึงอะไร
เวลาผมพูดคุณก็ต้องฟังผมด้วยเลยครับ
ฟังอยู่
ผมเนี่ยเคยรับราชการตำรวจมาก่อน
รับราชการตำรวจ
ใช่
ยศอะไร
ยศไหนผมก็รับ
มันไม่ได้ดิมันต้องเรียนมาดิหรือว่าเรียนในร้อยมาแล้วก็ติดดาวเลยเป็นในร้อยเลย
ไม่ได้เรียนไม่ได้ติดดาวแต่ว่าผมรับราชการตำรวจ
ก็รู้แล้วยศอะไร
ยศอะไรผมก็รับ
มันหมายความว่ายังไงอะยศอะไรก็รับเนี่ย
ก็บางทีเนี่ยสารวัตรมาก่อนผมก็รับดาบมาก่อนผมก็รับแล้วแต่ใครมาก่อนผมก็รับ
เอ้าทำไมรับอย่างเงี้ย
ก็ผมเป็นวินมอเตอร์ไซค์
อ้าว
เอ้า
นี่ไอ้น้องพูดไม่เคลียร์เองก็บอกสิผมขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างรับราชการตำรวจอย่างเดียวที่อื่นไม่รับ
ก็ผมบอกว่าผมรับราชการตำรวจ
เองไปพูดซะสวยหรูเลยอะ
สวยหรูยังไง
เอาวินมอเตอร์ไซค์มาด้วยสิ
ก็วินมอเตอร์ไซค์รับราชการตำรวจ
รับราชการตำรวจ
ครับ
แล้วยังไง ยังไงมีครอบครัวไหม
โอ้โหผมมีพี่น้อง
พี่น้องกี่คน
2 คนครึ่ง
เอาอีกแล้ว
ทำไม
2 คนครึ่งเป็นยังไงพี่งง
ก็ไอ้2 คนโตอ่ะสูง170แต่ไอ้คนสุดท้องอ่ะสูงแค่เอว ครึ่งเดียว
อ๋อมันยังไม่โต
ใช่
ก็แหมก็พูดซะให้งงซะอย่างนั้น
เอ้า
แล้วพี่น้องทำงานอะไรกันบ้าง
โอ้พี่ชายผมนี่เป็นผู้ช่วยนักบิน
เฮ้ยอยู่สายการบินไหน
ไม่ได้สายการบินไหนหลวงพ่อเดินบิณฑบาตพี่ชายผมก็ช่วยหลวงพ่ออีกทีนึง
ไอ้นั่นเขาเรียกเด็กวัด
ที่บ้านผมเรียกผู้ช่วยนักบิน
พูดซะสวยหรูเลยเอาแล้วไอ้คนที่สองอ่ะ
คนที่สองนี่เป็นตำรวจ
เป็น
ใส่ชุดสีน้ำเงิน เป่านกหวีด
นั่นเขาเรียกยาม
ยามที่ไหนเขาเรียกตำรวจตะเวนคอนโด
เนี่ยที่เล่นมาเนี่ยนะไม่ได้สักทั้งตับเลยไม่ได้
อาจารย์เข้าไม่ถึงไงคุณเข้าไม่ถึง
คนโง่
รีบๆหน่อยนะรีบๆหน่อยนะ
ใช่ฉันว่ารีบดีกว่านะเพราะว่าฉันต้องไปแบบว่าไปจันทบุรีอ่ะ
อ้าวเธอจะไปทำไมจันทบุรี
เอ้าจะได้มีท่าใหม่ไงว่าแอะแอะว่าแอะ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 
อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้เลยล่ะ
ไปยืนขายของเราลูกค้าเลย
มาสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อ
เอางี้ดีกว่า
เอางี้ถ้ามาสมัครงานที่รู้ไหมว่าร้านอะไร
ร้านบะหมี่ไวๆไงครับ
พูดเกี่ยวกับไวๆให้ผมฟังหน่อยดิ
ไวๆ
พูดไวๆ
อ่ะก็ให้พูดไวๆ
ไม่ใช่พูดถึงว่าเฮ้ยไวๆรสหมูสับเป็นยังไงรสต้มยำเป็นยังไงอะไรแบบนี้
พี่ก็พูดให้ชัดสิครับพูดให้เคลียร์
ถ้า
เอา
นี่
อะไรครับ
เราอะมาสมัครงานเราก็ต้องพูดกับผู้บริหารดีๆเวลาลูกค้าเข้ามาเธอจะรับลูกค้ายังไง
ผมก็บอกเลยครับ เชิญนะครับคุณลูกค้าครับที่นี่นะครับไวไวรสหมูสับซุปเขากลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวสุดๆ
แล้วถ้าเป็นไวไวรสหมูสับต้มยำล่ะ
อืม
ไวไวรสหมูสับต้มยำเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะหอมกลิ่นมะนาวมาก
อุ้ย อุ้ย ได้เลยนะคะคุณพี่
เก่งมากเก่งมาก
นี่ พอพูดแล้วผมก็หิวแล้วครับ
หิวเลยใช่ไหม
ผมว่าเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเนี่ยมา2 ลังเลย
สองลัง
ครับผม
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
สองลังเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ลุงจัดให้เดี๋ยวให้ลุงก็จัดให้
โทษนะโทษนะคือมาขอกันฟรีๆเราไม่มีให้หรอกนะคะ
ใครบอกว่าผมเนี่ยมาขอกินฟรีครับผมมาซื้อครับผมมีเงินนี่
อ้าว ลุงจัดให้ลูกค้าแล้ว
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ไป
ที่รักเดี๋ยวแวะซื้อน้ำก่อนนะ
ได้จ้ะที่รัก
นั่งรอตรงนี้อย่าหนีไปไหนนะเดี๋ยวเขาคิดถึง
ได้เลยที่รักจ๋าเชิญตามสบาย
มีน้ำผลไม้ดีโดอะไรแนะนำบ้างคะ
นี่เลยค่ะ ดีโด้รสส้มสายน้ำผึ้งสดชื่นสะใจให้คุณดื่มดับกระหายทันทีทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ
ถูกใจนี่เพราะส่วนตัวชอบส้มสายน้ำผึ้งมากๆท่าทางจะอร่อย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะมีข่าวดีจะบอกด้วยนะคะ
เหรอ
ดีโด้นี่นะคะฉลองแบรนด์น้ำผลไม้ยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แจกทองคำมูลค่ากว่า4 ล้านบาทถึง2ลุ้นด้วยกันเลยนะคะ
อุ้ยตายสองลุ้นนี่อะไรอะอะไรบ้าง
ลุ้นที่1นะคะแจกทองคำหนัก25 สตางค์ทุกวันวันละ5รางวัลรวมทั้งหมดเนี่ย565 เส้นเลยนะคะ
อุ้ยตาย
แล้วลุ้นที่2นะคะทองคำแท่งหนัก5 บาทจำนวน2รางวัล
โอ้โห
เพียงซื้อน้ำผลไม้ดีโด้เนี่ยคะทุกรสชาติขนาด225 ml และ450 ml แล้วก็สแกน QR code ใต้ฝานะคะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นทองตั้งแต่ 15 เมษายนถึง 12 สิงหาคม 2565 เลยนะคะ
ว้าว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 ถูกใจเลยเอามาเลย1โหล
เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ขอเย็นๆ1ขวด จับ
ได้เลยจัดให้
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
ไปเอาใจผัวหน่อย
จ้า
ที่รักทำอะไรอยู่
ต่อยมวยอยู่จ้ะ
เนี่ย
ก็เห็นอยู่ว่าพี่ทำอะไรยังจะมาถามอีก
มันเป็นคำสร้อยทักทายประชดประชันงอนละ
โอ้เดี๋ยวที่รักจ๋าอย่าเพิ่งงอนเลยจ้านี่พี่เล่นไลน์อยู่
ก็เห็นว่าเล่นไลน์แล้วพิมพ์ไปอมยิ้มไปผู้ชายเป็นอย่างนี้ตลอดเลยฉันรู้คุยกับกิ๊กใช่ไหม
เอ้ยกิ๊กกักที่ไหนไม่มี
เสียงสูงทำไมไม่ต้องมาหยอกไหนดูดิ
อะไร
นี่โอ้โหในกลุ่มอะไรเนี่ยเพื่อนแต่ละคนชื่ออะไรเนี่ยทำไมยุงเสือม้า
เอ้าก็ยุงเสือม้าเนี่ยมันมีลายไง เธอเนี่ยไม่มีลายจะคุยได้ยังไงอ่ะ
จะเล่นมุก
ใช่
ยุงลายเสือลายม้าลาย
ใช่จ้ะ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่มีลาย
มีหรือเปล่า
มีที่เปิดมาเนี่ยหน้าท้องกับต้นขาเพียบเลย
ไม่ใช่ลายหน้าท้องต้นขาอย่างนั้นโอ้ว่าแต่มุกพี่แบบนี้ได้ไหมจ๊ะ
พอได้
โอ้ได้ขำเหรอ
พอได้แล้ว กินน้ำเถอะอันนี้น้ำผลไม้ดีโด้ซื้อมาฝาก
โอ้ยแบบนี้รักตายเลย
รักเขา
รักน้ำผลไม้ดีโด้
หยอกอีกแล้วไปนอน
นอนกับหนูเหรอจ๊ะ
ไปนอนกับหมานู่น ต้องเข้าห้องเลยวันนี้
โอ้ตายแล้วนอนกับหมาหน้าเซเว่นหรือเปล่าเนี่ย
เออ
โอ้ยแบบ
จัดของมาเลยค่ะจะจ่ายตังค์
ดีโด้ดิ
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
กราบหลวงพ่อเงิน แห่งวัดบางคลาน ขอบารมีของท่าน ช่วยให้
ร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะหน้าตาก็ดีโอ้ย ดูสิไว้หน้าด้วยอ่ะ
หน้าม้า
ครับ
ชอบมากเลยอ่ะหนู
ผมเป็น
ร้องเพลงเพราะจังเลยอ่ะ
คือ
แต่
ศิลปินเปิดหมวกครับ
เข้ามาตอนแรกผมนึกว่างูเหลือม
ทำไมคะ
ลาย
เสื้อเขา
อันนี้แฟชั่นใหม่นะครับคุณลุง
อ๋อครับ
ถ้าดูดีๆดูด้านหน้าเนี่ยเหมือนสันติสุข
โอ้ย
แต่ถ้าดูด้านหลังเนี่ย
เป็นไงคะ
เหมือนจิโกมาเลยไหมครับ
ใช่
แต่งตัวเหมือนจิโกมาเลยฮะ
ดูดีมากเลยแล้วก็ร้องเพลงเพราะอ่ะ
ผมนักร้องศิลปินเปิดหมวกครับ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นฉันขอเพลงได้ใช่ไหม
โอ้ได้เลยครับเจ้าของเพลงฟังเพลงอะไรผมร้องได้หมดเลยครับพี่
เอาเพลง วอเอะเอะ
วอแอะ วอแอะแอะ แอะแอะวอทำไม่ได้อะเจ๊มันฝืนธรรมชาติผมนะครับ
ไม่ได้ฝืนนะก็พยายามร้อง
ไม่ร้องเขาก็ไม่ให้ตังค์
ร้องไม่ได้เหรอคะ
มันไม่ใช่ทางผมครับผมมันทางลูกกุ้งลูกทุง
ลูกทุ่งลูกกรุง
ลูกทุ่งลูกกรุงผมถนัดครับ
ถ้าลูกทุ่งก็ชอบเหมือนกันค่ะนี่เป็นแฟนคลับเลยร้องเพลงนี้ได้ไหมของสายันค่ะ
ชีวิตสายัน
ยอดรักร้องได้ไหมยอดรัก
ล่องเรือมารัก
ทำไมร้องเพราะแบบนี้นี่ของสอนเพชร
เรียม ไม่กลับมา
ร้องเพราะมากอยากฟังเสียงแบบว่าของเอกชัย
ลงรถทัวร์เมืองราชสี
สายันเถอะ
เอาสายันอีกทีสายัน
ชีวิต
ยอดรักยอดรัก
ลองเรือเรียมเฮ้ย
อะไรอะ
อะไรของพี่เนี่ยเหมือนเคยเอาผมมาฆ่า
ก็ชอบ
ให้ผมร้องจบเลยผมจะได้พริ้วอ่ะมาขัดอย่างนี้เหมือนเอาผมมาฆ่า
ให้เขาร้องทีละเพลงให้จบสิเธอ
ใช่ครับคุณพี่ครับ
ก็ชอบหลายเพลงอ่ะชอบอ่ะ
เหรอ
ใช่
เอาเพลงที่ชอบเลยดีกว่า
เอาเพลงที่แบบว่าอยากฟังตอนนี้เลยนะ
ครับ
ร้องให้ได้นะ
ครับ
ข้าวมันไก่
โอ้เพลงข้าวมันไก่นี้ผมขายลิขสิทธิ์ให้กับเมทาฟ้าแวบๆไปแล้ว
อ้าว
คุณหลานหลวง
ขายไปแล้ว
ไม่เป็นไรมีเพลงตอนนี้กำลังมาเข้าไปดูได้ใน TikTok
เพลงอะไรครับ
คิดถึงจังหู
เฮ้ยไม่ใช่ TikTok นี่ผมกดเข้าไปใน YouTube เพลงนี้กำลังดัง
ถูกต้อง
ท่อนฮุกเขาร้องยังไงนะ
ป่านนี้แม่ทำอะไร กินข้าวแล้วไหม อาบน้ำหรือยัง ลมพัดพราวคืนเงาที่มีแสงจันทร์กอดแม่แทนฉัน ที่ได้มา
นี้ แม่ทำอะไร แม่นั่งเล่นใช่ไหม แล้วพ่อทำไร พ่อเล่นวัวชน แม่เล่น
นี่เพลงก็ดีๆเพลงก็ดีๆพาแม่เล่นวัวชนแล้วอ่ะ
โอ้เจ๊ตีแบบนี้เดี๋ยวโดนจ้องผมนะ
เขาร้องไม่เป็นเนี่ย
เขาไม่ได้ร้องแบบนี้
เพลงดีๆไปร้องเสียเลย
เขาร้องไม่เป็นครับเพราะว่าเขาไม่เคยรับราชการตำรวจครับ
คุณเคยรับเลย
ผมเคยรับราชการตำรวจครับ
เฮ้ยยศอะไรครับ
ยศไหนผมก็รับครับ
เล่นไปแล้ว
คุณร้องได้ไหม
ให้คนจับร้องได้เลยครับ
คิดถึงจังหูกำลังดังเลยใช่
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังหู
คิดถึงจังหูไม่ใช่คิดถึงจังเลย
อ๋อคิดถึงจังหู
คิดถึงจังหู
เอาท่อนฮุกเลยป่านนี้ จะเป็นอย่างไร
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับพอดีวันนี้จะทำห่อหมกทะเลนะครับอยากได้เครื่องปรุงรสที่ช่วยชูรสชาติให้มันจัดจ้านอย่างน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกนี่แหละครับ
โอ้โหใช่เลยค่ะคุณพี่ขา น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกของเรานะคะเขาผ่านกระบวนการหมักแบบธรรมชาติค่ะถูกสุขอนามัยด้วยนะคะ
ครับ
และที่สำคัญนะคะไม่ใส่ผงชูรสไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะคะและตอนนี้นะคะน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกของเรานะคะมี2สูตรด้วยกันค่ะ
ครับคือปัญหาผมก็เลือกไม่ถูกนะครับมันแตกต่างกันยังไงครับ
นี่เลยค่ะสูตรแรกนะคะน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกนะคะฉลากเขียวค่ะบอกเลยว่าจัดจ้านถึงใจค่ะเป็นสูตร original ค่ะเหมาะสำหรับปรุงอาหารนะคะทำให้รสชาติอาหารเนี่ยหอมอร่อยเข้มข้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มยำตำแกงหรือว่าต้มยำทุกเมนูอร่อยหมดเลยค่ะ
ดีมากเลยครับอันนี้ และอีกอันนึงครับ
นี่เป็นน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลืองค่ะ นัวได้ใจค่ะบอกเลยนะคะเป็นสูตรที่กลมกล่อมนะคะเหมาะสำหรับเหยาะ จิ้มค่ะทำให้รสชาติอาหารนะคะหอมอร่อยกลมกล่อมค่ะ
บอกได้เลยนะครับว่าน้ำปลาแท้ตราปลาบึก ทุกขวดทุกฉลากเนี่ยได้มาตรฐานส่งออก ผลิตจากปลากระตักสดๆเนื้อแน่นๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เอามาให้ผมอย่างละ4 ขวดเลยครับ
จัดไปค่ะคุณพี่
ฮัลโหลเมื่อไหร่จะคืนตังค์นี่ฉันทวงจนปากเปื่อยแล้วนะ ฮัลโหล อ้าววางสาย
ใครอะ
ใครอะทวงตังค์ไอ้หนูเล็กกะติ
โทรทวงตังค์อะ
ไม่คืนอะ
ขยันให้เพื่อนยืมจังเลย
เหนื่อยจังเลยดูดน้ำก่อน
เฮ้ย โอ้โหมันไม่ใช่กระติกน้ำ
โทรศัพท์นี่แหละเหนื่อยใจอะทวงใครไม่ได้เลยฉันเป็นคนขี้สงสารนะเวลาใครขอฉันก็ให้ฉันก็ให้แต่ว่าตอนนี้ฉันช็อตหมดแล้ว
ก็ให้ยืมสุ่มสี่สุ่มห้าที่รักทวงเสร็จแล้วเราไปกินข้าวกันเถอะ
นี่ก่อนไปกินข้าวสัญญากับเขาก่อน
สัญญาอะไรงะ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หน่อยเซ่
จริงๆมันก็น่าเปลี่ยนอะ
เวลาไปไหนมีแต่คนปากเบ้แล้วก็บอกว่าขอดูน้ำหน่อย
ก็บอกเขาไม่ใช่กระติกน้ำแต่รุ่นนี้มันดีนะ
ดียังไง
นี่เธอรู้ไหมมันสไลด์ได้
โกหกใช้มาหลายปีมันสไลด์ไม่ได้
ไม่อ่านคู่มือมันหรือเปล่า
นี่ใช้กดตลอด
ผิดประเภท
ใช้ยังไงอะ
มันสไลด์ได้
ทำให้ดูดิ
ดูนะ1 2 3
โอ้ยสไลด์ไปแล้วไป
เก็บ
ไปซื้อให้ใหม่เลย
เฮ้ย
มันเก่าขนาดนี้ทนให้ใช้อยู่ได้
เอาทนมาตั้งนานก็ทนอีกหน่อยเป็นไรไป
โอ้โห
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
อันนั้นเสกโลโซ
ใช่อันนั้นก็เอาร้องแบบว่าคิดถึงจังหูของหนูเล็กก่อนบ่าย
อ๋อป่านนี้
ป่านนี้
ป่านนี้เมื่อหน้าดอก
ทำไมเขาเป็นแบบนี้อ่ะ
คุณครับเพลงดังๆแบบนี้คุณมาเล่นหยอกล้อกันแล้วเมื่อไหร่เพลงจะดัง
ใช่
เนี่ยปล่อยมา3 วันแล้วเพิ่ง 30,000 ต้นๆเนี่ย
ก็นั่นแหละพี่ อย่าพูดนะ
ทุกคนแชร์เลยเนี่ย เป็นคนแชร์แล้ว
ก็ต้องช่วยแชร์กันเยอะๆเพลงจะได้ดังๆ
ใครร้องสิ่งที่ดีร้องให้มันดีหน่อยดิ
ก็ผมก็ร้องได้ครับคุณพี่ครับ
น้องร้องได้หลายเพลงป่ะเนี่ย
โอ้หลายเพลงจริงครับพี่
เสียงดีแบบนี้
ผมนี่
เดินเข้ามา
ผมเปิดหมวกร้องไปทั่วประเทศนะครับ
เปิดหมวกร้อง
ครับผม
เสียงดีแบบนี้เนี่ยนะทำไมไม่ไปหาเป็นดาราไม่เป็นนักแสดงล่ะมันเป็นนักร้องพเนจรขอทานทำไม
คุณพี่ครับดารามันต้องสง่าหน้าตามต้องดีอย่างนี้เป็นได้เหรอครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยปิดไว้ปิดไว้อุ้ยทำไมปากไปอย่างนั้น
ปากเบี้ยวๆอย่างนี้จะเป็นดาราได้ยังไงอะครับพี่
ตกรถเมย์มาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ตกรถเมย์ครับ
ทำไมปากเป็นอย่างนี้ไหนลองเปิดไปดิเฮ้ย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ผมไม่ใช่ตาย
โอ้ปากเป็นอะไรอะหนูปากเป็นอะไรอะ
ปากก็เป็นปากนี่แหละครับจะเป็นหรือไงล่ะคุณ
เสียงดีอะทำไมไม่เป็นอย่างนั้นนะจริงๆแล้วไม่เกี่ยวหรอก หน้าตาจะเป็นยังไงแต่เราเสียงดีใช้ความสามารถของเราสิ
เข้าใจครับพี่แต่วาสนาคนเราไม่เหมือนกันนะพี่ผมในขนาดเป็นนักร้องเปิดหมวกวันๆก็ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเวลากินก็ไม่ได้นอนเวลานอนก็ไม่ได้กินนะพี่
มันแน่นอนอยู่แล้วเวลากินใครจะนอนเวลานอนใครจะกินเว้ยไอ้ดำ
อ้าวลุงไม่พูดอย่างนี้ลุง
ทำไมอ่ะ
ลุงมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะผมเป็นเด็กแล้วลุงมาพูดไม่ให้กำลังใจผมอะผมไม่คุยกับลุงแล้ว
ชีวิตมันน่าเบื่อใช่ไหมเนี่ย
ชีวิตมันน่าเบื่อมากครับเอาอย่างนี้ดีกว่าผมเปิด
จะเบื่อทำไมเกิดมาเป็นคนกว่าจะเป็นคนได้ต้องโอ้โห
มันยังไงลุงอธิบายเขาฟัง
ลองอธิบาย
กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้นี่มันต้องลำบากยากเย็นแสนเข็ญแล้วนี่จะมาบ่นเบื่อทำไม
แม่ต้องอุ้มท้อง
แม่ต้องอุ้มท้อง8 เดือน9 เดือนของก็กินยากกินลำบากแล้วจะมาบ่นเบื่อได้ไหมล่ะไอ้น้องเอ้ย
คือชีวิตผมก็อย่างนี้แหละครับลุง
น่าเบื่อตรงไหนพูดไปสิ
เกิดมาอาภัพครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ให้ลุงพับอ่ะ
อาภัพทำไม
เจ๊เนี่ยเจ๊ตลกกับผมบ่อยมากเลยนะครับ
เศร้าอยู่
ตั้งแต่เจ๊เข่าผมแล้ว
เขาเศร้าอยู่
ชีวิตผม
เป็นยังไงน้องเล่าดิ
พ่อผม
อยากจะรู้
เป็นทหารครับ
เป็นทหาร
ครับ
ทหารอะไร
ทหารบกฮะ
ทหารบกอยู่ที่ไหน
สป.ลพบุรี
ลพบุรี
ร้อยโทจรูญชัยเสนา
มันเอาเรื่องจริงพูดเลยนะเนี่ย
เขาเอาชีวิตเขา
พ่อผมมาเสียตอนติดร้อยโท
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นอ่ะ
พ่อแกตายตอนจ่าแกมาได้4ขั้นซ้อน
ตอนตายแล้ว
ตอนยังไม่ตายได้จ่า
ครับ
พอตายปั๊บได้ร้อยโท
ได้ร้อยโทครับ
แล้วยังไง
ชีวิตข้าราชการก็ดีหน่อยแม่พ่อผมก็ได้บำนาญวีระบุรุษเขาค้อ
เฮ้ยมีวีรกรรมอะไรไหม
เพชรบูรณ์ครับพี่
พ่อผม
ถือปืน M16 ไปกองร้อยกองร้อยไม่ใช่ร้อยคนนะฮะกองร้อยมีทั้งหมด17 คน
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไปต่อสู้ไปสู้รบปรบมือกับพวกผกคผกคนี่มันอยู่โขดหินข้างบนนะมันสูงมาก
โอ้ยแล้วพ่อเราอ่ะ
พ่อผมลาดตระเวนอยู่ข้างล่าง
โอ้โหเป็นเป้าสายตา
ผกคมันเห็นชุดทหารมากันเป็นพวนมันก็ยิง
อะไรเนี่ย
ก็อะไรก็นี่ไงชวนไปเล่นละคร
เธออ่ะแต่ชอบอย่างเงี้ยเวลาคนเยอะ
เนี่ยเงียบนานแล้วนะลุกมาเถอะ พาอายไปด้วย
ซื้อตั๋วแล้ว
ครับ
จะมาฟังเพลงคิดถึงจังหู
โอ้ย
ตามมาเลย เฮ้ย ถึงสุดสี่ห้า